คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เหตุใดสิ่งที่เรียกว่าเงิน ซึ่งควรเป็นของล้ำค่าที่จับต้องได้ กลับกลายเป็นเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่เรายอมเชื่อถือจนถึงทุกวันนี้ และถ้าวันหนึ่ง ความเชื่อที่เรามอบให้กระดาษแผ่นนี้สั่นคลอนขึ้นมา โลกการเงินทั้งระบบจะพังครืนลงหรือไม่ วันนี้ผมอยากพาคุณย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จุดที่ทำให้มนุษย์ทั้งโลกยอมมอบพลังอำนาจมหาศาลให้กับเพียงหมึกบนกระดาษครับ ก่อนที่เงินกระดาษจะถือกำเนิดขึ้น โลกของการแลกเปลี่ยนเต็มไปด้วยความไม่สะดวก ไม่ว่าจะเป็นการหอบทองคำหนักๆเดินทางเป็นเดือน การเสี่ยงต่อโจรปล้นระหว่างทาง หรือแม้แต่การพยายามหาของแลกเปลี่ยนที่มูลค่าเทียบเท่ากัน แต่สิ่งที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมาภายหลัง กลับไม่ใช่เทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ใช่เครื่องจักร ไม่ใช่ระบบดิจิทัล แต่มันคือกระดาษครับ กระดาษที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นคำสัญญา เปลี่ยนให้เป็นความเชื่อ และท้ายที่สุด เปลี่ยนให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนอาณาจักรทั้งอาณาจักร เรื่องราวของธนบัตรไม่ได้เริ่มต้นจากความต้องการสร้างสิ่งใหม่ แต่มันเริ่มจากปัญหามากมายที่ค่อยๆสะสม จนไม่มีใครสามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป และเมื่อจุดเปลี่ยนมาถึง ทุกชาติที่ยอมรับเงินกระดาษ โดยเฉพาะจีนในยุคแรก ต่างต้องเผชิญผลลัพธ์แบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้กัน ก่อนเงินกระดาษ โลกใช้เงินโลหะเป็นหลัก ทองคำ เงิน และทองแดง คือสื่อกลางมูลค่าที่ถูกใช้มาเป็นพันปี ทว่าปัญหาใหญ่คือน้ำหนักและความเสี่ยง ยิ่งใครมั่งคั่งมากก็ยิ่งต้องแบกโลหะมากขึ้น การเดินทางไปค้าขายในเมืองไกลๆ คือภัยเสี่ยงต่อชีวิต การขนทองหลายสิบกิโล คือการประกาศให้โจรรู้ว่าเราคือเหยื่อ ในจีนยุคราชวงศ์ถังและซ่ง พ่อค้าจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่าโลกเดินมาถึงจุดที่ต้องมีอะไรใหม่แล้วครับ การพกเงินเหรียญปริมาณมากเป็นเรื่องทรมาน เหรียญบางยุคถึงขั้นขาดตลาด จนต้องผลิตเหรียญคุณภาพต่ำ หรือใช้โลหะอื่นแทน ส่งผลให้เศรษฐกิจปั่นป่วน สิ่งที่เกิดขึ้นคือการทดลองที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนครับ พ่อค้าเอกชนเริ่มออกใบชำระหนี้ หรือที่เรียกว่าเจียวจื้อ ซึ่งเปรียบเสมือนใบรับรองว่าเจ้าของมีเงินฝากอยู่ในร้านค้าหรือสำนักเงินหนึ่งแห่ง ผู้รับสามารถนำใบนี้ไปขึ้นเงินทีหลังได้ นี่คือต้นแบบธนบัตรในโลกมนุษย์ครับ แน่นอนว่าตอนแรกไม่มีใครเชื่อ แต่พ่อค้าผู้มั่งคั่งเริ่มยอมรับ เพราะมันช่วยประหยัดเวลาและปลอดภัยกว่า จากนั้นความนิยมก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จนรัฐบาลจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งต้องเข้ามาควบคุม และท้ายที่สุดตัดสินใจพิมพ์ธนบัตรอย่างเป็นทางการครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของโลกเริ่มต้นที่นี่เองครับ เมื่อราชวงศ์ซ่งเห็นว่าธนบัตรช่วยให้การค้าเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็เริ่มพิมพ์ธนบัตรด้วยตนเอง พร้อมรับรองมูลค่าว่าสามารถแลกกลับเป็นเงินโลหะได้เสมอ สิ่งนี้ทำให้ผู้คนมั่นใจ และระบบก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จนเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจจีนครับ แต่ความลับที่ซ่อนอยู่คือ รัฐบาลพบว่าการพิมพ์ธนบัตรคือวิธีเพิ่มทรัพยากรโดยไม่ต้องขุดทอง ไม่ต้องผลิตเหรียญ ไม่ต้องปกครองแหล่งแร่ใหม่ ๆ มันคือพลังสร้างเงินจากอากาศครับ ตราบเท่าที่ประชาชนยอมเชื่อครับ นี่คือจุดแรกที่ประวัติศาสตร์เริ่มซ้ำรอย นี่คือจุดแรกที่รัฐเริ่มเข้าใจว่า เงินไม่จำเป็นต้องมีทองคำรองรับเสมอไป เมื่อรัฐบาลพิมพ์ธนบัตรมากขึ้น เศรษฐกิจขยายตัว แต่เมื่อพิมพ์มากเกินไป เงินกระดาษก็เริ่มสูญเสียมูลค่า กลายเป็นเงินเฟ้อ ผู้คนเริ่มขาดความเชื่อมั่น และนี่คือสัญญาณเตือนที่ถูกมองข้ามไปหลายครั้งในประวัติศาสตร์ครับ แต่แม้จะเห็นสัญญาณเหล่านี้ โลกก็ยังเดินหน้าต่อ เพราะกระดาษนั้นทรงพลังเกินกว่าจะปล่อยทิ้งได้ การล่มสลายของระบบธนบัตรในจีนยุคแรก คือบทเรียนสำคัญที่โลกมักไม่ค่อยพูดถึง เพราะมันคือหลักฐานว่าเงินกระดาษไม่ได้ล้มเหลวเพราะเทคโนโลยี แต่เพราะความโลภและความประมาทของมนุษย์ ราชวงศ์ซ่งพิมพ์ธนบัตรมากเกินไปเพราะสงครามยืดเยื้อ รัฐบาลต้องการเงินจำนวนมหาศาลเพื่อรักษาอำนาจและดินแดน แต่ทุกครั้งที่พิมพ์เพิ่ม ความเชื่อของประชาชนก็ลดลงทีละนิด จนในที่สุด ธนบัตรเริ่มไร้ค่า เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรง ผู้คนปฏิเสธการรับธนบัตร และระบบก็พังลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อมองย้อนกลับไป นี่คือฟองสบู่กระดาษฟองแรกของโลก แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงที่จีน เพราะความคิดนี้ถูกส่งต่อไปยังโลกตะวันตกในเวลาต่อมา และพวกเขาก็ตกหลุมพรางแบบเดียวกันไม่ต่างกันเลยครับ ในยุโรปช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด การค้าระหว่างประเทศเติบโตจนเหรียญโลหะไม่เพียงพออีกต่อไป พ่อค้าจึงเริ่มใช้ตั๋วแลกเงิน หรือ Bill of Exchange แทนการขนทองคำระหว่างเมืองใหญ่ เช่น อัมสเตอร์ดัม ลอนดอน และเวนิส แนวคิดนี้ค่อยๆ พัฒนาไปสู่สิ่งที่เรียกว่าธนาคาร ที่รับฝากทองคำและออกใบรับฝากเพื่อนำไปใช้จ่ายแทนทองคำจริง โดยผู้ถือสามารถนำใบนี้มาแลกทองคำคืนได้ ฟังดูคุ้นๆไหมครับ เพราะนี่คือรูปแบบเดียวกับที่จีนเคยใช้มาก่อนหน้านี้หลายร้อยปี แต่จุดแตกหักเกิดขึ้นในฝรั่งเศส เมื่อจอห์นลอ ชายผู้เข้าใจระบบเครดิตอย่างลึกซึ้ง ได้โน้มน้าวรัฐบาลฝรั่งเศส ให้ใช้ธนบัตรเพื่อฟื้นเศรษฐกิจ ผลที่ตามมาคือฟองสบู่มิสซิสซิปปีบับเบิลที่พังทลายลงอย่างรุนแรง และทำให้หลายประเทศหวาดกลัวเงินกระดาษไปอีกหลายสิบปี แต่แม้จะเกิดวิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่า โลกก็ยังเดินหน้าสู่เงินกระดาษมากขึ้น เพราะมันสะดวกและควบคุมง่าย จนรัฐบาลทั่วโลกยอมรับมันเป็นเครื่องมือหลักในการบริหารประเทศ เข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เงินกระดาษกลายเป็นเรื่องปกติของโลก แต่ในเวลานั้น ธนบัตรยังมีทองคำรองรับ เช่น ระบบ Gold Standard ที่กำหนดว่าธนบัตรสามารถแลกเป็นทองคำได้ตามจำนวนที่กำหนด จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้า เจ็ดสิบเอ็ด ประธานาธิบดีสหรัฐริชาร์ด นิกสัน ประกาศยุติการผูกเงินดอลลาร์กับทองคำ โลกจึงเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ยุคที่เงินกลายเป็น fiat currency หรือเงินที่มีมูลค่าเพราะรัฐบาลสั่งให้มันมีมูลค่า และประชาชนยอมเชื่อว่ามันมีค่าครับ ตั้งแต่นั้นมา เงินไม่จำเป็นต้องมีทองคำรองรับอีกต่อไป มันถูกสร้างจากเครดิต และนโยบายการเงินของรัฐบาลและธนาคารกลาง เงินสามารถถูกพิมพ์เพิ่มได้ในไม่กี่วินาที เพียงเพราะเศรษฐกิจต้องการ คำถามคือ นี่คือความก้าวหน้า หรือหลุมพรางครั้งใหม่กันแน่ หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โลกเต็มไปด้วยวัฏจักรฟองสบู่ทางการเงิน ตั้งแต่ฟองสบู่ ดอท คอม วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในปี สองพันแปด ไปจนถึงการพิมพ์เงินมหาศาลช่วงโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะเงินไม่จำเป็นต้องมีสินทรัพย์รองรับอีกต่อไป รัฐบาลสามารถพิมพ์เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ธนาคารกลางสามารถลดดอกเบี้ยเพื่อสร้างเครดิต และทั้งระบบก็พึ่งความเชื่อของประชาชนเป็นหลัก แต่เมื่อใดที่ความเชื่อนี้สั่นคลอน เช่นการล้มของธนาคารใหญ่ วิกฤตเงินเฟ้อ หรือสงครามภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อนั้นฟองสบู่ทางการเงินก็พร้อมแตกเสมอ นี่คือรูปแบบที่เกิดซ้ำๆมานับพันปี ตั้งแต่จีน ยุโรป จนถึงระบบการเงินปัจจุบันครับ เงินดิจิทัลเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ รัฐบาลพูดถึง ซี บี ดี ซี หรือสกุลเงินดิจิทัลของรัฐ และประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่า เรายังควรเชื่อเงินกระดาษอยู่หรือไม่ คำถามนี้ไม่ใช่คำถามใหม่ แต่เป็นคำถามเดียวกับที่ผู้คนในจีนยุคราชวงศ์ซ่งเคยสงสัยเมื่อพันปีก่อน เพียงแต่วันนี้โลกมีเทคโนโลยีที่ทำให้การสร้างเงินง่ายกว่าเดิมหลายร้อยเท่า และเมื่อปริมาณเงินเพิ่มขึ้นเร็วกว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจจริง ความเสี่ยงเดิมก็วนกลับมาอีกครั้ง เงินเฟ้อ ความไม่เชื่อมั่น ฟองสบู่ และความผันผวนทางการเงิน ประวัติศาสตร์กำลังบอกอะไรเราบางอย่างครับ เพียงแต่ว่าเราต้องฟังมันอย่างตั้งใจ เงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่ความจริงสูงสุด มันคือสัญญาที่สังคมทำร่วมกัน และเมื่อใดก็ตามที่สัญญานี้สั่นคลอน ทุกสิ่งที่เราคิดว่ามั่นคง อาจพังลงได้ในไม่กี่วัน ธนบัตรเคยช่วยโลกพัฒนา ธนบัตรเคยทำให้เศรษฐกิจเติบโต แต่ธนบัตรก็เคยทำลายอาณาจักรมาแล้วเช่นกัน วันนี้เราจึงต้องตั้งคำถามใหม่ว่า ในยุคที่ความเชื่อสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าสมัยใดในประวัติศาสตร์ อนาคตของเงินควรเป็นอย่างไร คุณจะเลือกเชื่อในกระดาษ ในนโยบายรัฐ ในทองคำ หรือในเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างคริปโต คำตอบไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่แน่นอนคือ ถ้าเราไม่เข้าใจอดีต เราจะไม่สามารถปกป้องอนาคตของตัวเองได้เลย